สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC ที่ติดตามให้กำลังใจช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็ มีเหรียญ พระเศียรตรง และ พระเศียรเกือบขวาง ชนิด1 บาทและชนิด10 บาท มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝาก ทุกคนทุกท่านที่ ติดตามให้กำลังใจ ช่องสมาคม ชาแนล ก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราตลอดไป ทางช่องของเราก็จะนำคลิปเหรียญ แบบ แปลกแบบพอสหายากแบบมีราคาซื้อขาย มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้ติดตามรับชมกัน ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ10 บาทก่อน เหรียญ10 บาทเหรียญนี้ไม่ใช่ธรรมดา พระเศียรเกือบขวาง ก็ไปดูด้านหลัง เหลืออีกนิดเดียว ก็ขวางแล้ว เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2535 ชนิด10 บาทของรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2535 เป็นปีที่ ติดลำดับ 1 ใน 10 นะครับ แต่ก็มาแปลกคือลักษณะพระเศียรเกือบขวาง จึงน่าเก็บ อนาคต ก็จะมีราคา2 เท่าเลยทีเดียว แบบพ.ศ. ที่ติดอันดับ อีกราคาหนึ่ง ก็แบบอีกราคาหนึ่งก็ เป็นราคาที่แปลกพระเศียรขวาง พระเศียรเกือบขวาง นะครับ นี่ก็คือเหรียญ10 บาทเหรียญนี้ ที่มีความพิเศษ นะครับเหลือนิดเดียว ด้านหน้าจะตรงขึ้นแล้วก็หมุนไปด้านหลัง รูปวัดอรุณเอียง นิดเดียว นะครับ เอียงนิดเดียว นี่ก็คือ เหรียญที่ทางช่องสมาคมชาแนลของเรานำมาให้ข้อมูลเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือเหรียญ ชนิด1 บาท เหรียญนี้เป็นเหรียญพระเศียรตรง ด้านหน้าตรงขึ้นแล้วก็หมุนไปด้านหลัง ด้านหลังก็ตรงขึ้น เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2563 มีราคาซื้อขายกันอยู่ที่500 บาทถึง 1,000 บาทเลยทีเดียว สำหรับเหรียญพระเศียรตรง นะครับ เหรียญนี้ พระเศียรเกือบ ขวาง ก็ราคาก็อยู่ที่200 บาทขึ้นไป นะครับ ถ้าเป็นเหรียญ10ก็อยู่ที่ประมาณ500 บาท เป็นเหรียญที่หายาก นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ